พี่เอกทำดิพี่เอกทำดิทำดิ มันเป็นอย่างนั้นอะ
กีตาร์นี้ก็มีความสามารถ
เออนี่งอนเลย
เฮ้ยใช่เหรอวะเป็นอย่างเงี้ยกีตาร์เลย
ตูดงอนแล้ว
เฮียมันไกลเลย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ยืมไปหนึ่งยืมไปหนึ่งยืมไปหนึ่ง พี่เอก
<laughs>
พี่เอกยืมแป๊บนึง
เฮียไม่เขา เฮ้ยพี่เอกลองทำดิอยากเห็นตัวมาวินนะ ทำได้ไหม
พี่แซคนี่หว่า
พี่แซคพี่แซคทำดิ
ทำอะไรพี่แซคไม่ใช่กีตาร์นี้ ไม่ใช่กีตาร์พักยู บ้าเปล่า
ทำไมพี่ <laughs> ไอ้ถอดหมวกดิถอดหมวกดิ ถอดหมวกดิถอดหมวกดิถอดหมวกดิ ลาบเนี่ย ไอ้หน้าโคตรเด๋ออะไรเงี้ย ไอ้หลบดิ เฮ้ยไอ้ชัยหลบดิ
ใครเก็บหมวกไว้
เฮ้ยทำไมเป็นอย่างงี้วะ พอละพอละพอละไอ้เหี้ยแม่งฮา